สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ไม่ได้อัปเดตเอ่อหรือว่าลงคลิปนี้มา สามเดือนแล้วนะคะ มีล่าสุดที่ลงวันนี้เป็นคลิปวันเกิดอามุนนะคะ ปีนี้ไม่ได้ มีงานเลี้ยงเพราะว่าเป็นโควิดนะคะ ก็ซื้อของขวัญไปให้ลูก อ่ะ สงสัยไหมหรือว่า เพื่อนๆสงสัยว่าพี่เล็กกับพี่อัดไปไหนมา หรือว่าไม่ทำไมเงียบจังเลย หรือว่าไม่ทำคลิปแล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะ เราไปทำ สิ่งสิ่งหนึ่งมา ซึ่ง เราไม่เคยทำมาก่อนเลย ทั้งสองคนนะคะ ไม่เคยทำก็คือ มัน พี่เนี่ย พี่คิดพี่พี่คิดไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นแค่ความคิด นะคะ มีหลายครั้งนั่งอยู่ที่คอมแล้วก็ดูดูดูแล้วก็พอดูไปสักพักแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นแค่ฝันกลางวันเราคงทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราไม่มีเงิน หลายครั้ง หลายครั้งเป็นปีๆเลยนะ ดูดูดูแล้วก็ สักพักแล้วก็เหมือนกับว่า ตื่นมันเป็นแค่ความฝันอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอ สามเดือนใช่ไหมพี่อัด สามเดือนที่ผ่านมา เราก็ไม่รู้ ว่าทำไมเราถึง ทำได้ เราถึง ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้เนี่ย เป็นจริงขึ้นมา นี่พี่จะให้ดูว่าพี่เล็กพูดกำกวมจังเลย คืออะไรพี่อยากรู้แล้ว นี่พี่ให้ดูป้ายนี้ นี่คุ้นๆไหมคะ Open เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดู ป้ายเนี้ยเขาจะติดอยู่ที่ร้านอาหารถูกไหม นี่ร้านอาหารเขาก็จะมีนะคะ นี่เดี๋ยวเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กป้ายนี้ มันเกี่ยวข้องกับสิ่ง <laughs> โอ้โห นี่ โหแฉ่มมากๆ นี่นะคะ อ่า ลง อืม โอ้ย ข้างหลังเสื้อผ้า อ่ะ เฉลยก็คือพี่กับพี่อัดนะครับ เราไปทำอ่า คือที่นอร์เวย์เขาเรียกวง วง V V O G N วงก็คือ ไอตัวตัวพ่วง จะอธิบายยังไงภาษาไทยพี่พี่อัด เป็นรถขายอาหารแต่ไม่ใช่รถขับอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่ขึ้นภาพให้ดู เนี่ยแบบนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยแหละพวกพี่ไปทำไปทำตัวนี้มา ซึ่งพี่มีความก็ เมื่อสามปีที่แล้วพี่ทำงานที่ร้านอาหารไทยถูกไหมคะ แล้วเราก็แอบมีความคิดเล็กๆว่าเอ้ยเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารนะ แต่ด้วยความที่มันไม่มีเงิน เราก็เลยเหมือนกับว่าเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆมา หลายปีสองสามปีเลยแหละ ทีนี้พอสามเดือนที่แล้วอ่ะ พี่ก็ทำงานพี่ก็ ซึ่งปีเนี้ยน่ะพี่ไม่มีงานประจำที่ไหนเลยนะ พี่เป็นพนักงานชั่วคราวอยู่สามที่ นะคะสามที่เราก็ เราก็ทำงานแล้วเราก็ เก็บเงินนะคะ แต่แต่ว่าเราก็ได้ความช่วยเหลือจากพี่สาวแล้วก็น้านะคะให้ให้ยืมเงินบางส่วนนะคะแล้วเราก็แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเราก็ทำงานแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยของเรามาด้วยนะคะประหยัดเราก็ประหยัดกันมากๆนะคะ อ่า เราก็เลยไปซื้อเนี่ยค่ะวงพี่ขึ้นรูปให้ดูเมื่อกี้ อ่าของเพื่อนซื้อต่อของเพื่อนเป็นไม่ใช่มือสองเป็นมือสามละเพื่อนก็ซื้อต่อมาจากพี่คนคนหนึ่งนะคะและเพื่อนที่พี่ไปซื้อต่อนี่เป็นคนที่สอง พี่เนี่ยเป็นเจ้าคนที่สามอ่าเรียกว่าวงมือสามเถอะนะคะ ในราคาก็ไม่ถึงแสนหรอกค่ะนะคะ อยู่ราวๆห้าหกหมื่นนะคะ
โคน
อ่าโครนนะไม่ใช่บาทนะคะพี่ก็เพื่อนเขาก็ ให้เราจ่ายเงินสดเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือก็ผ่อน นะคะเดือนละห้าพันโครนซึ่งพี่ก็ นั่งคิดอยู่ว่าเราเฮ้ยได้ไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจ ได้นะคะ ก็ พี่อาจไปทำงานหน้าร้อนมาตอนนั้นเนาะ แล้วก็ได้เงินตัวเนี้ยมาเสริมกันด้วย อืม ทีนี้พอซื้อแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะซื้อแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาปรับปรุงเยอะเราก็ อ่าพี่อาจเขาก็ปรับปรุงในเรื่องของสีเขาเขา อ่าพ่นสีโดยช่วงที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะหมดหน้าร้อนแล้วนะเรียกว่าหมดหน้าร้อนแล้วเลยอาทิตย์นั้นนี่คือแบบไม่มีแดดเลยเนาะ ไม่มีแดดเลยแต่ว่าเราก็แบบเฮ้ยเราซื้อมาแล้วเราต้องต้องทำให้มันเป็นจริงนะคะ ต้องทำให้มันเป็นพี่ตอนนั้นพี่ก็ทำงานส่งหนังสือพิมพ์ตื่นตีสามแล้วก็ไปทำงานที่บ้านพักคนแก่ อ่านะคะ พี่อาจเขาก็ปรับปรุงวงแล้วก็ไปเรียนหนังสือ เราก็ ปรับปรุงมาปรับปรุงมา งานหลักหลักๆเลยต้องก็ต้องใส่ไฟติดไฟนะคะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใช้เป็นลักษณะปลั๊กสามตาน่ะต่อเอามันอันตราย นะคะพี่ก็ไปติด ระบบไฟนี่ก็ สองหมื่นสองเลยนะโคนนะคะ แล้วก็เราก็ซื้อกระทะหม้ออะไรอีกนะคะ กระทะหม้อ หลายอย่างอยู่นะคะ เพื่อที่จะสามารถให้ขายได้นะคะซึ่งตอนซึ่งตอนนี้วงนะคะรถขายอาหารของเราเนี่ยก็ เรียกว่าสมบูรณ์แล้วเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพี่อัน นะคะเรียกว่า คือ อ่ะเราเรียกว่ามันสมบูรณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะคะ ตอนนี้ก็มีก็เรื่องของ อ่า อะไรนะ ถังน้ำเนาะ ถังน้ำ ถังน้ำแล้วก็สายยางนะคะ คือ เราจะเอาไปตั้งที่เมืองควิกนะนะคะ มันเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าติด ถนนใหญ่นะคะ วันหลังจะพาไปดูบรรยากาศ แล้วก็ พี่จะ อัดคลิปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ ให้ดูบรรยากาศเป็นแรงบันดาลใจอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ตามกำหนดเนี่ยพี่เลือกวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พฤศจิกเอ่อพฤศจิกา ซึ่งเป็นวันดีนะคะ เป็นวันดีในการเริ่มกิจการ และเป็นวันครูด้วย เป็นพฤหัสนะคะ ในการ เปิดขายวันแรกนะคะ โดย อาหารที่พี่ขายนี่ก็เป็นอาหารไทยนะคะ แล้วก็มีฟิวชั่นนิดๆนะคะ สิบอย่างไม่เยอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังวงขายอาหารเนี่ย เขาจะ เราจะต้องมี คือมันไม่มีห้องน้ำใช่ไหมคะ เราก็จะต้องไปตั้งส่วนมากเนี่ยเขาก็ตั้งกัน ซึ่งวงขายอาหารเนี่ยได้รับความนิยมในในนอร์เวย์สำหรับสะใภ้นอร์เวย์คนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ คือเนื่องจากว่ามันลงทุนน้อยใช้เงินไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใช้คนทำงานเนี่ยไม่มาก ซึ่ง พี่กับพี่อัดเนี่ยเราก็จะทำงานกันที่นี่นะคะ อีกอีกเห็นเหตุผลหนึ่งก็คือช่วง ต้นปีอ่ะพี่พยายามที่จะหางานประจำนะ ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยขนาดงานชั่วคราวไปทำแทนเขาวันสองวันอย่างเงี้ย ไปสมัครเขาไม่เรียก พี่เลยคิดว่าน่าจะเป็น พรหมลิขิตหรือว่า โชคชะตาให้เราต้องมา ขายอาหารหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเชื่อไหมพอวงเราได้ทำไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไอ้ที่เราสมัครไว้เนี่ยโทรมาตามกัน สี่ห้า คน ทั้งรัฐบาลก็ช่วยหางานให้อีก พี่ปฏิเสธไป สองสามที่เหมือนกันนะคะ พี่ไม่ไป แต่ว่าตอนเนี้ย เราก็โฟกัสที่วง แต่พี่เล็กก็ แล้วก็ได้งานประจำด้วย เพิ่งไปทำได้เมื่อสองอาทิตย์นะคะ ซึ่งมันเป็นงานตอนกลางวัน แล้วพี่ก็ สามารถที่จะทำกับขายอาหารได้ด้วย ซึ่งพี่เล็ก ไม่อยากจะ เสี่ยง พี่ก็เลย ทำสองงาน ทำสองงาน นะคะ ปีแรกไว้ก่อนดู ดูนะคะว่าทิศทางของการขายอาหารเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าพี่มีคน ครอบครัวที่ยังรับผิดชอบเนี่ย ห้าหกชีวิต เพราะฉะนั้น เราก็จะเอาเสี่ยงให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้น ทำสองงานตอนนี้นะคะ เพื่อให้มีรายได้มากที่สุด เพื่อที่คนที่พี่ดูแลอยู่เนี่ย เขาจะได้ไม่ลำบาก นะคะ แล้วก็ เอ่ออยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆที่คิดว่าอยากจะทำอ่าอะไรแล้ว เฮ้ยเราไม่มีเงิน เราไม่มีเงินอะเราเราจะละทิ้งความฝัน พี่เคยละทิ้งความฝันในเรื่องของการขายอาหารนี่มาหลายครั้งมาก ไปเปิดเปิดดูวงที่เขาขายดูรถที่เขาขายแล้วก็ดูแล้วก็เขกกระโหลกตัวเองตื่น <laughs> เลิกฝันกลางวัน แต่ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน จะพลัดจะผลูทำให้เราอยู่ดีๆ เนี่ยวงเราจะได้ขายอยู่แล้วอีก เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ได้ออกไปขาย ซึ่งช่วงนี้บอกเลยว่าช่วงปลายปีนี้จะเงียบนะคะ หลายคนก็ถามว่าทำไมเริ่มมาทำช่วงปลายปีไม่รอทำหน้าร้อน พี่เล็กกลับมองว่า ทำช่วงนี้แหละลูกค้าไม่เยอะทำให้เราค่อยๆฝึกความชำนาญของเรานะคะ แล้วก็ให้เราคุ้นชินกับการทำงานในพื้นที่แคบๆ วงประมาณสี่เมตรครึ่งเองนะคะ ยืนแล้วเอื้อมอย่างเงี้ยสี่เมตรครึ่งนะคะ แต่เราสองคนภูมิใจมากๆที่ เราทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ แล้วก็ หลายคนเพื่อนๆก็เป็นห่วงว่าจะหนาวไหมจะโน่นนี่นั่นไหม แต่พี่คิดว่า ถ้า พี่ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาคิดว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่านะคะ ตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์ทำวงมาเนี่ย พี่ได้แก้ปัญหาเยอะมาก ได้ช่วยกันคิดกับพี่อาร์ตนี่เยอะมาก แล้วพี่คิดว่าเออเริ่มอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ เราได้เข้าไปแก้ปัญหาได้เห็นปัญหาหลายๆอย่าง ถ้าสมมติว่าเราเริ่มแบบว่าเรามีเงิน แล้วเราไปซื้อวงดีๆมาเลยเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่เห็นปัญหาที่เรา ไม่รู้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรา อ่า ขยายธุรกิจของเราไปได้ อีก อย่างพี่กับพี่อาจก็แพลนว่ามันเราจะไม่มีแค่วงนี้วงเดียว วงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นวงแบบ โมเดลต้นฉบับให้เราได้ได้อ่า ฝึกความชำนาญในการทำงาน แล้วก็ เก็บเงินของเรานะคะ เพื่อที่จะซื้ออ่าวงตัวใหม่ที่ ที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นสนุกสนับสนุนการทำงานให้มันสะดวกมากขึ้นนะคะ ซึ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยยังไงก็ขายดีกันทุกวงทุกร้านอาหารแน่ๆนะคะ ช่วงโควิดปีเนี้ย นะคะ อ่าประชาชนชาวนอร์เวย์เขาก็อยู่กันที่ที่นอร์เวย์ทำให้เกิดการใช้จ่ายเงินในประเทศมากขึ้นก็สวนกระแสเนาะร้านอาหารไทยวงไทยเนี่ยขายดีกันทุกที่เลยนะคะ แต่ไม่ใช่เหตุผลหลักที่พี่เลือกทำพี่เลือกทำเพราะว่าหนึ่งเรา พี่ชอบแต่งอาหารอย่างอย่างหลักชอบแต่งอาหาร พอทำไปทำมา เราก็ชอบทำอาหารด้วย และเราชอบแต่งอาหาร แล้วก็ได้เห็นอาหารที่เราทำแล้วถูกตกแต่งสวยๆ มันมีความสุขนะคะ อ่า พี่ก็มีเพจ พี่ก็เอารูปไปลงในเพจไว้ให้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้อยากเห็นผลงานก็เข้าไปติดตามกันได้ในเพจนะคะ คือมันมันมันเป็นความภูมิใจที่เราแบบเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนคนอื่นในการเริ่มทำธุรกิจ เรามีเงินอยู่นิดหน่อย แต่ว่าเราก็สามารถที่จะแบบค่อยๆค่อยๆทำมันใช้เวลาวงแค่นี้เองเล็กๆ แต่เราใช้เวลาตั้งสามเดือนกว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินก้อนนะคะ เราพี่ทำงานไปก็เก็บเงินเดือนแล้วก็ค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยนะคะอ่าเนี่ยที่ที่ผ่านมาพวกพี่ไปทำอย่างนี้ แล้วทำไมพี่ได้ไม่ค่อยอัปเดตให้ดูทำถึงตรงนี้ตรงนี้แล้ว ไม่รู้สิช่วงนั้น ช่วงนั้น ไม่อยากจะอัดคลิปอะไรเลยแบบว่าคิดว่าเดี๋ยวรอให้สำเร็จแล้ว ถึงจะเล่าให้ฟังดีกว่า อะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือนี่คือที่หายไปไปทำอะไรมาในเล่าให้ฟังในสิบกว่านาทีนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนที่ยังอยู่นะคะ ไม่ไม่เงียบหายไปไหนยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นบรรยากาศการทำงานของพี่เล็กแปดในในวงพื้นที่สี่เมตรครึ่งนะคะ ว่าสี่เมตรครึ่งวงสี่เมตรครึ่งเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเราจะหาเงินได้เท่าไหร่ พี่ตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะได้ประมาณล้านห้าหนึ่งล้านห้าแสนโครนก่อนหักค่าใช้จ่ายดูซิว่าเราจะทำถึงไหมเป้าเราเขียนไว้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในบรรยากาศการทำงานในวงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ